เบิ่งนำกันว่าเฮือนมันเป็นใดของที่ยายนุชย้ายมามันหลายปานใดเพราะว่ายายนุชเคยถ่ายมาเทื่อนึงแล้วของในเฮือนก็หลายบักคักแต่ว่าเฮามาบางส่วนบ่เอาหมดเราก็ปล่อยเราขายเฮาให้เขาเลยยกแหมพี่น้องยกเฮายกหยังบัดนี้ส่วนที่เอามาได้เฮาก็เอามาส่วนเฮาก็เอาไว้ให้เขาทั้งเหล็กทั้งหยังขายหมดก็ดีบ่ได้เก็บตัวก็ขี้คร้านคือกันคร้านเก็บผ้าห่มคร้านเก็บของเราว่าบ่ให้เก็บเอาแต่บางส่วนที่เอาซุมนั้นก็ถิ่มไว้หั่นนะพี่น้องไปเฮาไปเบิ่งนำกันจ้าไปเบิ่งว่าว่ามันสิหลายส่ำใดของนะนี่อันนี้พยางสิปูจะเตรียมไว้แอร์ก็ขนมาเป็นบางส่วนแอร์แอร์สามตัวมาเอามาตัวเดียวนี่เป็นพยางนี่ก็เป็นกระตาใส่บักเตียงพี่น้องมันบ่เอามาหมดดอกเราเราก็ว่ามันมีหม้องเก็บมันหลายเกินมันเป็นของนั่นแต่ว่ามันก็สำคัญเราแต่ของสำคัญของใหญ่มากตู้เย็นพี่น้องตู้เย็นตู้นี้เอามาใส่เบิ่งของเพิ่นดูจ้ะปูนน่ะเต็มหมดสุสั้นกินลงไปบ่ได้ซื้อดอกแนวจั่งซี้กาแฟกาแฟบ่ได้ซื้อพู้นน่ะดีแนวนี้แหละพ่อใหญ่ไปเฮาเข้าไปเบิ่งบริเวณเรือนยายนุชนี่แต่โรงงานมาได้พี่น้องวืบจ้าไปเลยค่ะนี่เป็นโซฟามุมหน้าห้องยายนุชจ้ะนี่ข้างในอันนี้ไปนี่ก็สิหน้าประตูนี่มันอยากรกแหน่เพราะว่ามันก็เป็นจั่งซี้นะพี่น้องเนาะหม้องเก็บของเพิ่นนำแหน่คือเก่าหั่นมาไสก็ได้เป็นบ่นั่นปานใดดอกบ่คือเรือนเฮาเนาะนี่น้ำมุมนี่นี่ก็ตู้เย็นนี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นครัวห้องก็บ่ใหญ่ห้องก็น้อยๆครัวก็น้อยๆก็พออยู่จักหน่อยจ้านี่เข้ามานี่ก็สิแม่นครัวเลยพี่น้องครัวนี่อ่างอ่างน้อยน้อยเบิ่งดูล่ะนี่ประมาณนี้หม้องเก็บของยายนุชนี่ข้างเทิงนี่หม้องเก็บของนิดหน่อยสองอันข้างล่างนั่นเคยรีวิวเบิ่งเทื่อนึงล่ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นมุมนี่ห้องน้ำประตูห้องน้ำนี่ตู้เสื้อผ้ามาหลังเดียวข้างนี้ก็สิเป็นหม้องนอน <laughs> นี่หม้องนอนนี่ก็สิเป็นทีวีจักหน่อยนี่แหละพี่น้องมันแคบเนาะมันก็ห้องก็บ่ได้เอาหยังเข้ามาหลายเพราะว่ายายนุชว่ามันรกนี่มันน้อยนะไปเฮาเบิ่งข้างหลังหม้องนั่นหม้องที่พ่อใหญ่เอาไว้ของเคียงไม้เคียงมือนุชจัดไว้เด้อจ้ะเคียงไม้เคียงมือเราอาวุธเราถ้าเอามาหมดนี่ติโอ้ยโรงงานบ่ได้คัดบักแตงหลายแฮงไปซอยนี่จ้ะยังเกาะยังคอยที่ซอยเดิมไปซอยนี่พี่น้องเริ่มจากนี่จ้านี่จะเป็นพั่วเคียงมืออุปกรณ์ทุกนี้เป็นนี่ไอ้นุชเอามาได้พี่น้องตู้นี่จัดให้หมดนี่นี่จัดไว้เรียบร้อย นี่เหลือเป็นบางส่วนเราบ่ทันได้ขึ้นซุมนี้ซุมเป็นน็อตหลายถ้าเอามานี่โอ้ยบ่มีหม้องอยู่อันนี้ก็สิเป็นถังยานะจ๊ะถังยาฉีดแตงอันนั้นก็เป็นคอกไว้อาวุธเครื่องมือทั้งหลายแหละพยาบาลละเอียดคอก <laughs> เก็บไว้มุมเดียวกันจ้ะนี่ก็เป็นปุ๋ยแล้วพี่น้องอันนี้ก็เป็นถังกากน้ำตาลจ้ะกากน้ำตาลมุมนี้ก็เป็นของเล็กน้อยๆของเราปุ๋ยคือกันปุ๋ยละปุ๋ยลายส่วนมากนะนี่พี่น้องข้างหน้าเนี่ยแต่ข้างหลังเบิ่งความเจริญเราดูข้างบนเป็นทางด่วนแต่ว่าเราว่ามันไกลหมู่นั่นไกลหมู่บ้านไกลหยังน่ะเป็นเฮาหมดนี่ก็บังคับรถจ้าพี่น้องก็เลยเป็นอยากซ่าอินเทอร์เน็ตนั่นนี่ก็เงือดแต่เฮามาโพดคักให้ใส่ถุงปุ๋ยมาถิ่มไปเลยแหม <laughs> โพดคักโพดแน่บ่จ้าว่าอันนี้เป็นบักฮุ่งยายนุชจ้าพี่น้องนี่เป็นดอกก็เด้แต่ว่าสิบ่ทันดอกมันเป็นหนาวแล้วสิเอาเข้าในเฮาบักฮุ่งหลายหลายต้นพี่น้องเอ้ยนี่ก็เฮาอยู่คือคือกันล่ะจ้ะนี่นี่จ้ะประมาณนี้พี่น้องมันก็สิมันเป็นแต่อยู่อยู่เด้พี่น้องมันเงียบเงียบยามคืนนอนสองทุ่มนี่มิดเลยรถนี่เงียบยายนุชมักอยู่ข้างบนนี่เป็นทางด่วนก็บังคับรถจ้ะพี่น้องนี่แหละมันก็สิประมาณนี้แหละบรรยากาศดีดีเด้ยายนุชมักอยู่ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าลุกขึ้นมานี่ยามมื้อแลงนั่งเบิ่งดวงจันทร์ <laughs> ว่ากับเมียสองคนบ่มีเน็ต <laughs> จักว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะไปหาหมู่ก็รบกวนหมู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกหมู่ก็เลยนี่แหละบรรยากาศดีอันนี้ก็คักแล้วเด้นี่ครึ้มๆแล้วพี่น้องนี่มันก็ดีอยู่แต่ว่ามันไกลหมู่บ้านมันเลยพ่วงเสามาไกลจุดมันเน็ตเขาก็เลยเป็นใช้เวลาแหน่เฮานั่นล่ะพี่น้องเป็นตาอยู่แต่อยู่เนาะพี่น้องว่าบ่ยายนุชมักวิวมันเริ่มเริ่มแล้วอากาศเย็นแล้วพี่น้องนี่จ้ะนี่เรือนยายนุชเห็นบ่มันก็ติดถนนหมดทั้งสามด้านสี่ด้านพุ่นล่ะดีโพดจ้ายายนุชฝากกันขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อไปหาหมู่คิดฮอดหมู่แฮงแฮงแต่ว่าไปนั่นนะจ้ะเดี๋ยวสิไปเข้าไปหาหมู่สู่บ้านนั่นล่ะพี่น้องจ้าฝากติดตามยายนุชเด้อจ้าเด้อกด ซับสไครบ์ ยายนุชเนี่ยกดบักกะลิงบักกงกงนำแน่จ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณจากใจจริงเด้อพี่น้องเด้อจ้าขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย